ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมตั้มปฏิพัฒน์นะครับจาก At Invest นะครับวันนี้ก็มา แชร์ประสบการณ์ทางด้านกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับกับวันนี้วันที่จริงๆแล้วว่ามันเป็นวันที่ 23 แต่ผมอัดเนี่ยมันเที่ยงคืนแล้วมันก็เลยเป็นวันที่ 24 นะครับเป็นกราฟที่จบในวันที่ 23 มิถุนายนนะครับ 2020 นะครับ กราฟที่ตั้มให้ดูเนี่ยเดี๋ยวตั้มเอามาเซ็ต50มาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตั้มลองวิเคราะห์กราฟให้เพื่อนๆแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะแล้วเพื่อนๆก็ลอง กระทู้กันมาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูซีรีส์M นะครับ M20 นะครับตอนนี้เนี่ยราคาปิดของเซ็ต50อยู่ที่897นะครับซีรีส์ M อยู่896 spread เริ่มชิดกันแล้วอย่างที่ตั้มบอกนะครับก็คือตอนนี้ตัวแม่กับตัวลูกเริ่มชิดกันแล้วเพราะว่าวันที่24แล้วแหละนะครับตอนแรกเนี่ยสัปดาห์ก่อนที่ผมไลฟ์ไปเนี่ยโห spread ห่างกันตั้ง7จุดใครลองก็จะได้เปรียบนะครับมันจะชิดกันพอชิดปุ๊บไอ้พวกเล่น arbitrage อ่ะพอเวลามันถ่างอ่ะ ก็ซื้อคู่ ซีรีส์ใกล้กับซีรีส์ไกลแล้วก็รอมันหุบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปล่อยขายออกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับเขาก็เทรดกันนะ พวกเล่น arbitrager ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าเราเป็นพวก speculator อย่างที่ตั้มบอกอยู่แล้วแหละในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่ากลุ่มคนเล่นสินค้าอนุพันธ์จะมีอยู่3กลุ่มนะครับก็จะมีพวก hedging ด้วยอีกกลุ่มหนึ่งนะก็มาดูก่อนเดี๋ยวเรามาลองวัดเลเวลกันส่วนตั้มเนี่ยตั้มจะใช้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยตั้มใช้กราฟแท่งเทียนนะครับแล้วก็ ใช้เป็น leading indicator นะครับก็คือMACD ของตั้มเนี่ยจะอยู่ในกราฟเลยนะครับแล้วก็ ใช้ Fibonacci เป็นหลักนะครับเลเวลที่ใช้ก็คือ 38.2 กับ 61.8 แค่2เลเวลเท่านั้นเองนะครับของตั้มเทรดไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แบ่งปันประสบการณ์กันเนาะ นะครับก็อย่างที่เคยบอกให้อย่างที่เคยทำให้ดูนะครับว่าไอ้กราฟ ราย week เนี่ยที่ตั้มกราฟรายเดือนที่ตั้มวัดเลเวลไว้เนี่ยมันค่อนข้างจะ แม่นมากเลยมันโดนแล้วมันก็ดีดเลยนะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยมัน 61.8 นะครับ แล้วตรงเนี้ยที่โดนแล้วหดก็เพราะว่าถ้าเราวัดเลเวลย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันติด61ไอ้ rebound ตรงนี้มันติด 61.8 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวตั้มจะ ขอปากกานิดนึงนะ โอเคได้ปากกามาแล้ว เดี๋ยวจะได้แชร์กันแบบง่ายๆหน่อย เดี๋ยว โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเรามาดูกันนะมันก็น่าจะ บางคนเนี่ยเขาเล่นเขาก็นับแบบนี้ไงเขาก็บางคนเขาก็เทรดตาม Elliott เนาะ มันก็เลยทำให้เราต้องเดาทางเขาเหมือนกันสมมุติว่าถ้าเขาคิดว่าคือ นัก trading อย่างตั้มเองเนี่ยตั้มก็ต้องมาดูซิว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ยังไง ถ้าเรานับจากตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้เขาอาจจะนับเป็นตรงนี้เป็นชุดที่1แล้วตรงนี้เป็นชุดที่2ตรงนี้อาจจะนับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็หลุดมานี้เป็น3ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เป็น4เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวัดจาก2มาหา3เนี่ยถ้าคนเรียน Elliott มาเนี่ยนะครับก็4เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ประมาณ 38.2 ของ2มา3คือน่าจะติดที่ตรงเนี้ย มันน่าจะติดที่ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะครับมันมาติดที่ 61.8 แต่ว่ามันก็ยังไม่ overlap หัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคงจะเป็นเทรนขาขึ้นก็คงยังไม่ได้นะครับแต่มันก็ยังไม่จบก็รอดูมันต่อไปนะครับแต่ถ้าเรา trading เราเอาแค่เอาตังค์อะ เรารู้ว่าถ้าเราเทรดมาที่ 61.8 ปุ๊บเนี่ยขึ้นไปเนี่ย 38.2 แบ่งขาย 61.8 แบ่งขายก็ได้ขา long ตัวนี้ไปหมดแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้ถ้าเราดู MACD รายมันเนี่ยก็ยังไม่ตัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนก็ถ้าเราดูรายใหญ่เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะครับส่วนราย week เนี่ยเทรนเป็นขาขึ้นนะครับตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับตัดตั้งแต่ตรงนี้แต่น่าจะขึ้นเนี่ยน่าจะมีอีกรอบนึงแหละดูท่าแล้วอะนะครับน่าจะมีอีกรอบนึง ถ้าเรามาวัดเลเวลหลักๆนะครับ ผมว่าน่าจะตรงเนี้ยถ้ามันถึงนะ ใน แต่น่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับก็คงไม่ไปรับดอยกันง่ายๆก็ 8859 นะครับน่าจะมีโอกาสที่ถึงแล้วก็เราก็เล่นได้อีกขาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตามดูมันไปเนาะจะถึงไม่ถึงเราก็ไม่รู้แล้วก็ ถ้ารายวันนะครับอันนี้คือแท่งรายวัน นะครับแท่งรายวันยังตัดเป็นลงอยู่นะครับแต่ถ้าเราเล่นอนุพันธ์เราคง trading รายเล็กอยู่แล้วโอเคเราดูแล้วเนี่ยราย week รายวันอะไรมันสลับกันไปหมดนะครับ ก็ผมก็มาดู รายเล็กๆบ้างนะครับ ดูราย15นาที ราย15นาทีถ้าเราจะดูจากราย15นาทีแล้วก็คงจะไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตัวนี้มี stop grabber แล้วมันไม่ได้วิ่งขึ้นไปเลยเดี๋ยวตั้มลองวัดย้อนดูเนาะ นะครับโอเค ตอนนี้เนี่ยมันติดโซนตรงเนี้ย 38.2 นะครับชนขึ้นไปที่1นะครับตรงนี้ครั้งที่1ละ ชนครั้งที่1แล้วก็ชนครั้งที่2นะครับ ถ้าชนอีกครั้งไม่ผ่านเนี่ยผมก็ แล้ว MACD เนี่ยเริ่มจะตัดนะครับ เริ่มจะตัด ถ้าสมมุติมีการชนเข้าไป ถ้าตรงนี้ไม่เปิด gap แล้ววิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเปิด gap เนี่ยโอเค อาจจะ follow buy ตามไปหรือว่า long ตามไปแล้ว stop ใต้ gap แต่ถ้ามันชนแล้วมัน overlap กลับมาเนี่ย ผมอาจจะต้อง คงสถานะขาลงนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็ แล้วแต่เพื่อนๆ trading กันนะครับ แต่ผม trading ประมาณนี้ แล้วก็รอมันแพ้ก่อนนะครับ ก็ต้องรอจังหวะนะครับ ก็คอยจ้องอยู่นะครับ จะไม่เข้าพร่ำเพรื่อ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ถ้ามันจะกลับได้เนี่ย คือมันลงมาตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันลงมาเนี่ย ขึ้นไปนะครับ แล้วมันไม่ overlap เส้นสีแดงเนี่ย มันไม่ overlap กลับไปสักทีอะ ถ้าแบบว่ามีการดึงขึ้นไปอย่างนี้แล้วทำสวิงแล้ววิ่งไปอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับ แต่มันดันมาทำสวิงใต้โซน 61.8 ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะบ่งบอกไปได้ว่า อันนี้คือถ้าคนเล่น Elliott ก็อาจจะตรงนี้1แล้วตรงนี้2ตรงนี้เป็นฟอร์มรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่ แล้วก็ลง wave 3ได้ จริงไหม คือตรงนี้ติดแค่ 38.2 มันก็เป็นขา1 2 แล้วก็ลงไป 3 ก็จะเป็น 1 ในขาของอาจจะ ถ้าเรามาดูภาพใหญ่ แต่ผมจะเป็นสไตล์ไม่จินตนาการนะ แต่ถ้าเรามาดูภาพใหญ่เนี่ยมันอาจจะคนก็จะนับเป็นอย่างเงี้ย 10 Z ก็เป็น เนี่ย สมมติว่า A B C D ก็ได้ A B C แล้วก็ D อันนี้ก็จะมี 5 คลื่นก็คือ อันเนี้ย5ตรงเนี้ย3แล้วตรงเนี้ยมาอีกชุดอีก5คลื่น อันนี้ก็เป็น 1 2 เล็ก แล้วก็มาลงมาเป็น 3 แล้วก็ขึ้นเป็น 4 แล้วก็ลงมาเป็น 5 อย่างเงี้ย ถ้าคนที่เทรด Elliott นะครับ แล้วตรงนี้มันค่อนข้างยาว ตรงนี้ก็จะสั้น อาจจะเป็น ซิปแซบรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าของผมไม่ได้จินตนาการ ผมดูว่าใครแพ้แล้วก็จัดตามเลยนะ สไตล์ เขาไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อันนี้คือ trading ที่ตั้มจะ เป็นกลยุทธ์ที่ถ้าตั้มจะเทรดตั้มก็จะเทรดแบบนี้นะครับ เป็นกลยุทธ์นะฮะ ก็ดูว่าฝั่งไหนมันจะชนะก่อน แล้วก็ค่อยตาม แล้วก็หาจุด stop loss ตอนผมเข้าเนี่ยผมจะมีจุด stop loss ก่อนเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วโปรแกรม MT4 นี่ค่อนข้างดีที่ผมสามารถจะตั้ง stop loss take profit ได้ในไม้เดียวกันเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่า เราจะมีความเสี่ยงเท่าไหร่ แล้วเราจะได้ reward ได้กำไรเท่าไหร่ ได้รับรางวัลเท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับชวนกันมาเทรดนะครับ ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนอยากเทรด MT4 นะครับ ถ้ามีตัว demo ที่มันสามารถเทรดได้มีวงเงินให้ล้านหนึ่งลองเทรดดูก่อนเทรดกับกราฟจริงเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นกราฟ demo นะ เป็นกราฟจริงที่เราเทรดกันทุกวันที่เทรดได้ในเซ็ตเนี่ยครับ ในเซ็ตในทองคำเนี่ย ก็เราจะใช้กราฟตัวเนี้ยในการเทรดว่าเฮ้ยจริงๆเราสู้ตลาดได้ไหมอารมณ์เราได้หรือเปล่า นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวตั้มจะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวตั้มจะ แบ่งปันประสบการณ์ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบว่าโปรแกรม MP4 เนี่ยลงในคอมลงยังไง แล้วก็ขอรหัสที่จะลงเล่นเทรด แบบเทรดฟรีก่อน แล้วค่อยมาเปิดพอร์ตกับตั้มอ่ะค่อยมาเปิดพอร์ตแล้วก็ค่อยเทรดกันเนี่ยยังไงนะครับ ค่อยๆดูกันไปตาม step นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ไฟล์ View Insert Chart ไม่ใช่แค่ใน PC นะครับ ไม่ว่าจะในเครื่องiPad นะครับ เครื่อง Mac นะครับแล้วก็มือถือ Android iPhone แอปพลิเคชันของ MP4 มันค่อนข้างดีตรงที่ว่ามัน all device จริงๆ มันลงได้ทุกโปรแกรมเลย มันมีหมดแล้วมันหน้ามันเหมือนกันหมดนะครับ หน้ามันจะเหมือนจะคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเป็นลงใน PC เนี่ยเราสามารถเขียนโปรแกรม ถ้าใครเก่งภาษา C นะ C พัทเนี่ยจะเขียนเหมือนกันเลยนะครับ สามารถเขียน indicator อย่างตั้มเนี่ยเขียน MACD เข้าไปอย่างเงี้ย ก็เขียนได้เราจินตนาการได้เลยนะ มาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ ถ้าใครเขียนเก่งกว่านั้นอีกก็เขียน robot เขียน robot เข้าไปด้วยก็ได้นะ ตรงนี้ก็ผมว่าก็โอเคอ่ะมันเป็นโปรแกรมที่แบบค่อนข้างจะครอบจักรวาลหน่อยนะแล้วมันได้ตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย